ตอนนี้เราก็ถึงอุดรธานีกันแล้วนะครับทุกคน เพราะว่าจุดมุ่งหมายแรกเราจะมุ่งไปที่อำเภอบ้านดุง ไปคำชะโนดกันก่อน ที่สำคัญตอนนี้ มือไม้สั่นเพราะว่า อากาศ 14 องศา แล้วเรามา ล้างหน้าแปรงฟัน หนาวมาก หนาวมากอุดรหนาวมาก โอ้โห ปรับตัวไม่ทันเลยอะตอนรับด้วยอากาศที่หนาวเหน็บ โอ้ my god หนาวไหม <laughs> เหมือนหมูเด้งเลย <laughs> พูดน้ำกระแตะตัวหนู พูดก่อน แวะซื้อกาแฟร้อนที่เซเว่น ยังมือสั่นเลยทุกคนนะ เติมพลังกัน Good morning อย่างเป็นทางการครับทุกคน เช้านี้ที่อุดรธานีต้อนรับด้วยอุณหภูมิ 14 องศาเซลเซียส <laughs> ลูกสาวกำลังทากันแดดกำลังเติมหน้า ก่อนนอนก็มีเรื่องราวดีๆ ตื่นมาก็มีเรื่องราวดีๆ แม่สุชมไม่หยุด
ไปมากเลยค่ะ
แม่สุรอเลยวันนี้ชบาจะเสิร์ฟอะไร รอดูรอติดตามนะ ทั้งวันห้ามพลาดนะฮะ
แม่สู่ช้อยในช่วง
จะเสิร์ฟให้ไม่หยุดเลย <laughs> ขอตัวแปลงร่างกันก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ อันนี้เราใกล้จะถึงคำชะโนดแล้วหรือยังฮะ
อีกประมาณ 70-80 โล
ตรงนี้มันติดสกลใช่ไหมฮะถ้าผมจำไม่ผิดแถวๆนี้
เลยขึ้นไปสกล
นี่สกลบ้านเกิดผม
สกล
แล้วเจอกันครับทุกคนอุดรปังแน่ อุดรต้องนอนมง ถึงเวลาอุดรต้องนอนมงแล้ว ไปคว้ามงกันต่อ เฮ้ยหนาว